สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วกับช่องหนิงหน่องชวนกินค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องน้อยๆนำกันนะคะ ช่องหนิงหน่องชวนกินในช่อง YouTube นะคะ ก็ยังมีคลิปไม่เยอะ ก็ลงเรื่อยๆค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ มากินกันเลย ฟ้าวหลายลืมบอก เมนูสุกี้หูหมู สุกี้หูหมูค่ะ กินง่ายๆ ถ้ามีหยังในตู้เย็นเราก็คนมาเฮ็ดกินเลยค่ะ เชฟที่ดีต้องดัดแปลงอาหารในตู้เย็นได้ แม่นบ่ เป็นเส้นหมี่มื้อนี้ แล้วก็ผักตั้งฉ่าย ผักกาด กะหอม สามอย่าง น้ำจิ้มมันสำเร็จรูปซื้อมา บ่บอกยี่ห้อค่ะ เผื่อว่าจะมีสปอนเซอร์เข้ามาเนาะ <laughs> กินไป ซื้อไปอย่าว่ากันค่ะ หวัดก็จะเซา เป็นหวัดมาตั้งแต่คืนลอยกระทงพู้นค่ะ ถืกหมอกกระหม่อมบาง ลืมใส่หมวก มื้อนี้เลขออกเนาะ ไผถืกเลขน้อมื้อนี้ ปีนี้บ่ทันถืกเลขเลยค่ะ จะสิ้นปีแล้วบ่ทันถืกเลขจักเทื่อ ลางคนก็ว่า แม่นแล้วบ่ซื้อเว้ย ข้อยซื้อทุกงวด ข้อยซื้อ บ่เคยถืกเลย เข้ากันอยู่เดะ ลุ้นนำเขา เริ่มเพลงชินทุน แซ่บ ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งค่ะ เราเฮ็ดกินเอง เราแบบเอาถูกปากเจ้าของก็พอแล้วค่ะ เพราะว่า ต่อมรับลิ้นคนเนี่ย เราเนี่ยจะไม่เท่ากัน ก็คือความแซ่บมันก็ขึ้นอยู่กับต่อมรับลิ้นของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ถึงว่าบางคนกินเปรี้ยว ชอบกินเปรี้ยว กินหวาน กินเค็มเนาะค่ะ ก็แล้วแต่ คือแซ่บไผแซ่บมัน บ่พันว่ากัน สังเกตเบิ่ง กินก๋วยเตี๋ยว บางคนก็บ่ปรุง บางคนก็ปรุง บ่ค่อย แต่ว่ามันแซ่บนี่ มันขึ้นนำฝีมือก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็รสปากเราบ่คือกันเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูหนึ่งที่แบบคิดแล้วก็ไปเฮ็ดกินเลยเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็บ่มีหยังในตู้เย็น ก็เหลือแต่หูหมู มีผัก ก็เลยต้มใส่ซะเนาะค่ะ ก็แซ่บคือกัน แซ่บ
ไอ้กายบอกมาว่ามันเห็นนิมิตอะไรก็ไม่รู้อะ มันบอกให้รีบโทรบอกแจ็ค
กะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์เข้ามานะคะ อยากให้หนิงมากินอะไร หรือให้พาไปกินอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ รับชมทุกคำติชมเลย วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
อดทนไว้ก่อนค่ะ